ค่ะวันนี้ก็จะ
มันแลหรู
มารีวิวสกุชชี่ที่เราทำเองกันนะคะย้ำก่อนนะคะว่าไม่ขายเดี๋ยววิดีโอหน้าเราค่อยมาขายกันนะคะ
สวยเหมาะพี่นี่แหละสไตล์พี่นี่แหละบุคลิกพี่เลย ใช่มันเข้ากับ
ก็ไปดูอันแรกเลยนะคะ
ใช่เลยนะใส่
อันแรกก็จะเป็น บัชบันแซนด์วิชหน้ายิ้มเอ้ยบัชบันแซนด์วิชสตรอเบอรี่นะคะหน้ายิ้มกับหน้าบึ้งนะคะ
ดูแลฟุ้งฟิ้งก็ บอกกับ พี่แรงๆเลย
เห็นไหมคะ <coughs> ไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นโดรายากิโดเรมอนนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นเบลิลาคุมาสตรอเบอรี่ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็สวย
อันต่อไปก็จะเป็นลิลาคุมาสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่นะคะ
หรูหราดีแต่ปีหน้าไม่ได้แต่นี้ ตามปล่อย ไม่ใส่
อันต่อไปก็จะเป็น
อยู่บ้านก็หลอน
เลดขนมปังค่ะ
ใส่ออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยใส่ให้เพื่อนอิจฉาเลยอู้ใส่สวยๆทั้งนั้นเลย
อันสุดท้ายก็จะเป็น เบดลิลาคุมะช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ
แต่ว่าสีนี้สวย
มาบอกชื่อกัน
แต่มันสวยแล้วไง
อันแรกก็จะเป็นบัสบันแซนด์วิชหน้ายิ้มและหน้าบึ้งนะคะ
ของมันก็สวยแล้ว
สตรอเบอรี่นะคะ
สีดำก็สวย
อันต่อไปก็จะเป็นโดรายากิโดเรมอน
สีดำก็คือดูผอม
ไม่มีไส้นะคะอันเนี้ย อันต่อไปก็จะเป็น
ใช่ใช่ถ้าสีดำมันจะดูเปรี้ยวไปอีกแบบแต่ถ้าสีนี้มันจะดูหวานๆหน่อยดูคุณหนูคุณหนู
ไหนแป๊บนึงนะ เบดลิลาคุมะสตรอเบอรี่ อันต่อไปก็จะเป็นลิลาคุมะสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่นะคะ น่ารักมากนิ่มด้วย เนี่ย อันต่อไปก็จะเป็นเบดขนมปัง อันต่อไปก็จะเป็น เบลิลาคุมะช็อกโกแลตค่ะ
เอาตัวนี้ดีกว่า
เราไปจัดแป๊บนึงนะ
อย่างที่พี่ชอบ
แล้วก็ใส่ถุงไว้แล้วนะคะ ไม่ได้ส่งให้ใครนะคะก็เอามาถุงให้มันเป็นระเบียบนะคะ
แม่เออนั่นแดงก็หนูว่า สามมารีซื้อไป
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ข้างล่างนี้เลยค่ะกดเลย
สีนี้เหมาะกับพี่
Subscribe
สีดำก็สวยแต่ว่าจะดูเปรี้ยวแบบอันนี้มันจะดูหวาน
และกดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ